สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้องครับเที่ยงนี้ครับอากาศนะครับ ลมเย็นว่อยๆพี่น้องฝนตกลิ้นนะครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องครับมาเบิงงัวแม่ลูกกับงัวสาวทองแหลกครับอยู่กับป้าเดงครับสวัสดีครับป้าเดงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พายุกำลังมาเนาะป้าเนาะ
จ้า
ตอนนี้ฝนตกลิ้นนะครับเด้อทางอำนาจเจริญครับมื้อนี้พี่จ่าอยู่บ้านห้วยเหลือมตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับแบ่งปันแม่บอกโตใหญ่ๆครับพี่น้องครับเอาราคาก็ร่วมทรง150กิโลนะครับ
จ้า
เริ่มจากเอาแม่ ลูกกันเนาะป่าเนาะ
จ้า
นี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับนี่ลูกเพิ่นเป็นสดแดดแล้วพี่น้องเอ้ยลูก KF68 ครับวัย4 เดือนกว่าๆลูกสาวนะครับแม่สูงได้ป้า
155ค่ะ
155ใหญ่พี่น้องเปิดจากบาทป้าครับ
เปิด40,000ค่ะ
40,000ครับพี่น้องเอานะครับราคาห้องเนาะป้าเนาะ
จ้า
ต่อรองได้ป่ป้า
ได้อยู่จ้า ได้
40,000เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องเมืองไทยลูกเพิ่นครับลูกสาว
จ้า
KF68 ครับไว้ประมาณ4 เดือนกว่าๆครับพี่น้องแม่สูง155บวกลบง้อลูกใดครับป้าครับ
ลูกสองยืนค่ะ
ลูกสองยืน 40,000จะซื้อป่ะ
จ้า 40,000ซื่อๆแม่น
สมัยก่อน 7-8 หมื่นหรือแสน 40,000พี่น้องนะครับแม่เพิ่นสูง155บวกลบเนาะ
จ้า
ง้อลูกสองเพิ่นสมแล้วบ่ครับ
ยังอยู่จ้ายังอยู่
ลูกเพิ่นไว้4 เดือนกว่าคลิปหูดำจมูกดำบ่สิบ่แวงแม่เพิ่นนะครับเอานมสีเต้าเล็บขอเท่าปกติดี ทกช้อนมากันให้จักมือครับป้า
15 มื้อค่ะ
15 มือเนาะ
จ้า
เอานะครับฝนสีมาแล้วครับพี่น้องตก 1000% อยู่ลานหลังพี่จ้าขึ้นมาล่ะ ตก 10,000% <laughs> ลิ้นแล้ว อ่ะนะครับนมสีเต้าพ่วงหางดำเพศดำนะครับ นี่เบิ่งแม่เพิ่นก่อนใหญ่แห้ง155นี่คือลูกสาวเพิ่นปาดบางหัวใหญ่เถอะป้า
จ้า ของแท้
ของแท้
แม่น
ปาดโถพี่น้อง <laughs> เอา นะครับเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเบิ่งไทยมันหมู
จ้า
นี่ครับน้องหมูอ้วนหนังหนาดีนะลูกเพิ่นเนาะ
จ้า
ลูกเคฟยัง68นี่ครับลูกสาวเพิ่น ใบหลอดเพิ่นมีให้บ่
บ่ค่ะ มันเสียค่ะ
หายแล้ว
แม่น
โอ้นี่แม่เพิ่น ลูกเพิ่นก็สิไว้มัน4 เดือนพี่น้อง4 เดือนกว่านี่แหละ ใบหลอดหายแล้ว
จ้ะ
เอานะครับ40,000บางขาย30,000เท่านั้นพี่น้องโทรมาต่อเอา แม่ตัวใหญ่
40,000 ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้ต่อได้หลายพร้อมป้าเดงโทรบ่ลด ไก่ๆขี่รถเอาแม่สมบูรณ์ดีนะพี่น้อง นี่ลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยอาจจะขึ้นแน่โอ้ยหนังไหม ลูก KF68 คลิปหูดำจมูกดำครับหนังหนาแดงงามดี นี่ลูกสาวครับพี่น้องลูกสาวนะครับโคมนี่40,000นะครับป้าเดงห้องไว้ครับอาทิตย์มืดเลยนะครับเด้อพี่น้องฝนมาแล้วครับคุณ ขึ้นมาแล้วครับพี่จ่าอาทิตย์ไทยสักสิแล้วบ่แล้วล่ะฝนมาละ อ่ะนี่ครับมืดละ นี่ครับหนังหนาดีสีแดงงามครับลูกสาว KF68 นะป่าเนาะ
จ้า
ไว้4 เดือนกว่าประมาณ คลิปหูดำจมูกดำครับแม่สูง155บวกลบนะครับ เป็นงอลูกสอง ยืนนะครับตอนนี้แม่เขายังท้องว่างนะครับ แม่สูง155ใหญ่เด้อพี่น้อง ห้องไป40,000นะครับลูกกับตัวงามเติบ อ่ะเป็นชุดแรกครับเบิ่งคักๆขึ้นเราพี่น้องเอ้ย แดดอยู่เบิดมือ พอจับกล้องถ่ายปุ๊บ พี่น้องเบิ่งถ่ายลูกเพิ่น โคนหางเปใหญ่เพศดำครับอ้วนดีลูกสาวนะครับ 40,000 ราคาห้องครับพี่น้องต่อรองได้ เบิ่งคักๆนี่ครับแม่เพิ่นก็สมบูรณ์ดีครับบ่จอยเด้อพี่น้อง นี่ครับเพืองดำนมสีเต่าครับ พ่วงหางดำ เอา ต่อไปนะครับ ชุดต่อไปครับพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่สาวทองแหลกครับพี่น้องครับตัวใหญ่แห้งครับเป็นบามันลูกผสมนะครับประกันทองครับตัวนี้เปิดจากบาทครับป้าเดงครับ
26,000ค่ะ
26,000ครับพี่น้องนะครับราคาห้องนะครับเป็นงัวแม่สาวทองแหลกเนาะป่าเนาะ
จ้าทองแรกค่ะ
ทองจักเดือนครับตอนนี้
2 เดือนกว่าแล้วค่ะ
2 เดือนกว่าประกันทองเนาะป่าเนาะ
ประกันทองค่ะ
เป็นงัวประกันทองครับตัวทองเรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยละ26,000ครับพี่น้องครับต่อรองได้ส่งฟรี150โลครับท้ายสูงอะไรครับป้าครับ
140ค่ะ
140บวกลบครับเป็นบามันลูกผสมครับพี่น้อง นะครับคลิปหูดำจมูกดำมสิกเบาแวงครับฝันจับจุมองนังทับนะครับเรียบพอเท่าปกติดี ฝนสีมานะโอ้ยขึ้นมาแล้วฝน บ่หลอดแท้ๆว่ามันใหญ่แต่ละป่าตัวนี้
จ้ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ท้อง
หูอยู่
หูพร้อมนะครับ
แมน
26พี่น้องห้อง ส่งฟรี150โลครับพี่น้องครับ นี่ขวัญจับจุมองนะครับนมสีเต่าครับเล็กกว่าเต่าปกติครับตัวทองเรียบร้อยประกันทองครับ เป็นงัวอนาคตครับล่ำยาวดีดี งัวทอง น่าซื้อตัวนี้ อนาคตใหญ่แห้งเพราะว่าแต่ใหญ่ดี เพจดำพ่วงหางดำ เสียงสวรรค์มาละฟ้าห้องฮึมพึม
<laughs>
<laughs> โอ้ยอยากจะยินเสียงนะเนาะป่ะ โอ้ยเสียงฝ่าวะล่ะพี่น้อง พูนทางอำนาจพี่น้องข้าวดี มาแล้ว ฤดูการลงหน้ามาแล้ว 26,000ครับพี่น้องครับต่อรองได้ประกันขาถกขาถอน15มือครับส่งฟรี150กิโลครับหนาเลี้ยงนะครับเด้อแม่สาวตัวนี้ เพิ่นตรวจท้องให้แล้วครับท้อง2 เดือนก็สมโตมาแล้วป่าเนาะ
จ้าสมโตค่ะ
เครื่องบดเครื่องดำนะครับท้อง2 เดือนกว่าๆ เอา นี่ครับมาถึงใจโทรหาป้าเดงได้ครับเล็บนม ตีเต่านะครับ ใบหูออกลูกกระทบนิดนึงครับ นี่หูวันเพียงปากครับจมูกดำบ่ฉีกปอแวงครับสดดีอ่ะมือนี้ครบแล้วครับ แม่ลูกหนึ่งโคมแม่ทองหนึ่งโตครับมาถึงใจตัวใดโทรหาป้าเดงได้ครับ ฝนสีมาครับพี่น้องข้าวดีอีหลีนะครับ เป็นตะมาครับเมื่อกี้ฝนตกลิ้นเมื่อกี้นะ <laughs> อ่ะตอนบัดเดี๋ยวไงพายุใหม่อ่ะมือนี้ครับ2 ชุดกับแม่ทองต่อรองในทุกตัวหรือเปล่าเนาะ
จ้าต่อรองได้ค่ะ
ส่งฟรี150โลทุกตัวครับพิกัดอยู่บ้านห้วยเหลือมตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับหนาเลี้ยงทั้ง2ชุด นะครับ40,000กับ26,000ครับป้าเดงห้องไว้ครับพิกัดบ้านป้าเดงกับอยู่ เยื้องกับวัดเลยครับพี่น้องมาเจอหน้าวัดก็เลี้ยวขวามัน500 เมตรนะครับบ้านป้าเดงอยู่แถวนั้นแหละครับเฟซบุ๊กได้พิจาขึ้นให้นะครับ สนใจตัวไหนโทรหาป้าเดงได้สำหรับคลิปนี้กะเดี๋ยวพี่เก็บเสื้อผ้าก่อนฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยพี่จ่าปทุมราชกับป้าเดงครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับป้าเดงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ